สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมารีวิวนะคะคอลลาเจน Aqua Plus เป็นคอลลาเจน pure 100%จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งที่เราขายได้ในราคาหลักร้อยทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเรานำเข้ามาเองจากประเทศญี่ปุ่นไม่ผ่านตัวกลางนะคะ เราก็เลยขายได้ราคาที่ถูกมาก แล้วก็ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะคะ สะดวกและใกล้ที่ไหนติดต่อได้เลยตามรายละเอียดที่นุ้ยประชาสัมพันธ์แจ้งไว้นะคะ และที่สำคัญคอลลาเจนนี้ดียังไงก็จะช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่อต่างๆของร่างกายอะค่ะ ยิ่งคนสูงวัยนะคะ นับวันข้อเข่าหรือว่ากระดูกจะเสื่อมลง ซึ่งคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ก็จะเข้าไปเติมเต็มในส่วนที่สึกหรอที่คนสูงวัยชอบปวดแข้งปวดขาปวดเข่าอะค่ะ นั่นแหละคอลลาเจนตัวนี้ค่ะจะเข้าไปช่วยทำให้อาการลดลงนะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะคอลลาเจนเพียว 100%จากประเทศญี่ปุ่นจ้าสวัสดีค่ะ